สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นภาคจบของเสื้อถักโครเชต์ต่อดอกลายที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาทบทวนกันนิดนึงนะคะ โดยไหมที่ใช้นะคะ อ่ะ อันนี้ ก็จะเป็นไหมเบอร์ สิบหก นะคะ เข็มก็จะเป็น เข็มเบอร์ หก นะคะ ใช้ของทิวลิปเจแปน เมื่อถักเราจะมีความถี่หรือความห่างของโซ่นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ แล้วเอ่อเมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีรอบอกนี่นะคะ สามสิบแปด นิ้ว ตัวยาวนะคะ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็คอตรงนี้ค่ะ สิบ นิ้วนะคะ อ่า ภาคนี้ก็จะเป็นภาคจบนะคะ เราก็จะมาถักลายริมกันนะคะ อ่า เราก็มาเริ่มกันเลย โดยเราจะใช้สองสีนะคะ ที่ไป search มาก็จะเข้ากันสองสี ก็จะเป็น สีขาวกับสีกรมท่านะคะ โดย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมีการถักควักธรรมดานะคะ เพื่อเก็บลายริมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพอ ตรงตรงตรงริมด้านนอกเนี่ยค่ะ ตรงรอยต่อของดอกนะคะ สองแถวนะคะ ควักธรรมดา แล้วพอมาเป็นเอ่อตรงขอบ แล้วก็เริ่มจะริมเนี่ยนะคะ เราก็ มาถักนะคะ ให้มันสลับกันเป็น พอหนึ่งคอนะคะ ตรงช่องนี้ค่ะ เว้นสาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ โซ่สามค่ะ อันนี้สีขาวก่อนนะคะ สีขาว อ่า แล้วก็ เป็นพอหนึ่งคอนะคะ โซ่สาม พอหนึ่งคอสามครั้งนะคะ อ่า แล้วก็ โซ่สามค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ สีขาวเนี่ยตรงตัวเนี่ยนะคะ คือใช้สองแถวพอนะคะ ส่วนมุมเนี่ยนะคะ เราก็เอ่อถักให้มันเป็น รถแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอสองแล้วก็มารวบสำหรับด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพอหนึ่งคอสามเว้นไปหนึ่งช่อง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเว้นตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างนะคะ อ่าต่อมานะคะ เราก็จะมาถัก ปิดปิดท้ายด้วย สีกรมมาท่านะคะ สีกรมมาท่าแบบนี้นะคะ สีกรม เราก็จะมา แขนนี้เลยนะคะ แขนนี้เลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ ต่อไหมก่อนนะคะ วิธีการต่อไหม ก็เราก็ อันนี้เลยนะคะ ก็จะมีเสียงเพลงนิดนึงนะคะ ถ้าได้ยินนะ เพราะว่าจะมีคนมาทำงานแถวนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ อ่า แล้วก็คล้องให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะ จะซูมด้านหลังมากกว่า เนาะ โอเค ได้ละ อ่า แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ อ่า โซ่หนึ่ง แล้วก็ควักธรรมดาที่เดิมนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้งค่ะ ในช่องนี้นะคะ แน่นๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็มาลอดห่วง มาลอดห่วงตรงพอหนึ่งคออันที่สามเนี่ยนะคะ ลอดห่วงปุ๊บ ก็จะเป็นหูว่าเป็นติ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ แล้วก็มาควักธรรมดาตรงพอหนึ่งคออันที่สองเนี่ยค่ะ แล้วต่อมาในช่องนี้เราก็พอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่ห้า อ่า แล้วก็ลอดห่วงนะคะ ก็จะเป็นหู แล้วก็จะเป็นพอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายปิดท้ายนะคะ ก็ อ่ะ โอเค ซูม อันนี้นะคะก็จะถักทั้งแขนแล้วก็รอบตัวนะคะ นี่ก็เป็นชายเสื้อ ส่วนกระดุมเนี่ยเราก็เลือกใช้สีกรมท่าให้เหมาะกับลายริมอันสุดท้ายนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ